รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอวาไรตี้
ไข่มุก พรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณรายเช้าสดใสแบบนี้แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่มุกก็มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้รับชมกับงาน Global Award 2025 ที่ผ่านมา มีศิลปินนักแสดงและหลายสาขาอาชีพที่ได้คัดเลือก รวมทั้งเด็กเยาวชนคนเก่ง ไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
ครับผมกราบสวัสดีท่านประธานในพิธีวันนี้ทุกท่านนะครับมีจำนวนทั้งหมด5ท่าน
ครับผม
ท่านที่1ครับ
ท่านที่หนึ่งจะเป็นนาวาอากาศเอกยงยุทธอิ่มสวัสดิ์ครับผม
ท่านที่2ครับ
ครับท่านอาจารย์สุจิตราสวัสดีครับ
ท่านที่3ครับ
ท่านที่สามเป็นคุณพิรยาฤทธิสอนครับ
ท่านที่4ครับ
ท่านที่สี่เป็นคุณนฤมลอิ่มสวัสดิ์ครับ
ครับและขณะนี้ก็ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับ ตัดริบบิ้นนะครับ3 2 1 ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
กราบสวัสดีนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และผู้ร่วมงานในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานในวันนี้ค่ะ อย่างเป็นทางการนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นการแสดงโชว์ร้องเพลงโดยสิบเอกหญิงพิรดารักตสันติหรือว่าหมู่แพงของเรานั่นเองนะครับ
ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยิน เสียงหัวใจกันและกัน
บอดค่ะ แล้วก็ผู้บังคับสุนัขนะคะ น้องวุฒินะคะ เป็นพลอาสาสราวุธนะคะ อยู่ที่กรมการสัตว์ทหารบกปากช่องค่ะ ค่ะสำหรับการโชว์ตอนนี้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นค่ะ จะเป็นการโชว์การเชื่อฟังคำสั่งของน้องนะคะ ซึ่งจะเป็น คล้ายๆกับ ท่าเบื้องต้นในการที่เราจะฝึกสุนัขทหารนะคะ ให้เขารู้จักการเชื่อฟังคำสั่งเพื่อที่ว่า ในเวลาไปปฏิบัติภารกิจอะค่ะ น้องจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมคำสั่งจากผู้บังคับสุนัขค่ะ
แอบซ่อนไว้นะคะ ดูนะว่าในภารกิจของการ ตอนนี้เลยล่าสุดชายแดนไทยกับเละนะคะไม่
ใช่ครับ ไม่เหลือสะบัด
ไม่เหลืออ้าว
เหลือค่ะไม่เหลือ
ล้มเรียบร้อย ผมลำดับแรกจะเป็นในส่วนของ Global Award The Best Man 2025 ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มารับรางวัลอะไรนะคะ
สวัสดีครับ แล้วรางวัล Global Award
Global
ก็ฝากผลงานนะครับ ติดตามที่เพจ พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวนะครับ ก็เล่นลิเกแสดงลิเกทุกวันคณะสอนรามน้ำเพชรนะครับ
และในวันนี้นะคะเราก็ได้ วงชาตรีนะคะ และอยากให้ฝากเห็นว่าพี่ทำเพลงอะไรนะคะ เพื่อชาติบ้านเมืองอะไรเนี่ยค่ะ
อ๋อคือ เมื่อ 40 ปีก่อนผมแต่งทำนองขึ้นมา แฟนบอกว่าให้กำลังใจทหารที่อยู่ชายแดน เกิดเพลงจากชายแดน
พอดีเลย ทางบันเทิง5วาไรตี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะในนามของรายการบันเทิง5วาไรตี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ใหม่ด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ สตรียอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ และช่วงนี้นะคะ พี่ใหม่มีผลงานอะไรบ้างนะคะ
ผันตัวเองมาเป็นนักธุรกิจเจ้าของแบรนด์คุณใหม่นะคะหรือว่าเป็น
โอ้โห อ๋อ
ผู้บริหาร บริษัทค้าดีมีกำไรก็คือว่า
อ๋อเป็นทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเรื่องความสวยความงามนะ
ในวันนี้นะคะทางรายการบันเทิง5วาไรตี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ
ในฐานะของตัวแทนโมโน 29 นะคะโมโน 29 ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางททบ 5 ค่ะ แล้วก็ทางรายการที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ ให้กับทีมของเรา
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ก็ต้องขอขอบคุณททบ5ครับที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ผมนะครับ ก็ ดีใจมากๆครับ แล้วก็สำหรับผลงานของเรานะครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์โมโนด้วยนะครับ มีอีกเยอะมากเลยครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทางททบ5นะคะ ที่รับมอบโอกาสให้กับหนูนะคะ ก็ถ้าเป็นผลงานนะคะ ก็ฝากติดตามซีรีส์ทางช่องโมโนนะคะ
ต้องไปติดตามกันนะคะ กับผลงานของทางโมโน 29 นะคะ และขอขอบพระคุณด้วยนะคะ วันนี้ค่ะขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับพี่ชามนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และอยากจะสอบถามความรู้สึกอะค่ะที่มารับรางวัลในวันนี้อะค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะบันเทิง5 วาไรตี้นะคะที่ ได้ ให้ชามได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้นะคะ ก็ดีใจมากเลย แล้วก็จะพยายาม ทำตัวดีๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมต่อไปค่ะ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะคะ ถือว่าเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมีความสามารถหลากหลายเหมาะสมกับอย่างยิ่งกับรางวัลในวันนี้นะคะ Global Award 2025 ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับวันนี้ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางบันเทิง5 วาไรตี้นะครับมอบรางวัลนะครับ Global Award นะครับให้กับทั้งผมและก็คุณจ๊ะจ๋า นะครับ
เจ้าจ๋าก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ Global Award นะคะก็เป็นรางวัลที่เป็นกำลังใจให้กับเจ้าจ๋ากับพี่จี๊บนะคะในงานวงการบันเทิงต่อไป
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณเอสนะคะที่ได้มารับรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะกับรางวัลนี้นะคะ Global Award นะคะ 2025 ค่ะ
โอ้รู้สึกต้องบอกว่าภูมิใจต้องขอบคุณก่อนเลยนะครับผู้มอบรางวัลที่มอบรางวัลที่อันทรงเกียรติอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ให้ผมนะครับ
และตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ที่มีละครรีรันอยู่นะฮะผลงานพิธีกรของคุยแซ่บโชว์ก็เป็นพิธีกรคุยแซ่บโชว์ด้วยใช่
แล้วไว้พบกันนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะที่มารับรางวัล Global Award 2025 ในปีนี้นะคะ
ค่ะดีใจที่มาร่วมงานนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องบอกว่าความดีไม่ขึ้นอยู่กับเพศนะคะอยู่ที่จิตใจของเราทุกคนขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากกับรางวัลดาราจิตอาสานะคะรางวัลนี้ถือว่าเป็นตัวแทนจิตอาสาทุกๆท่านละกันค่ะ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะที่ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับหนูนะคะก็สัญญาว่าจะทำความดีแล้วก็จะเป็นลูกที่กตัญญูน่ารักแบบนี้ตลอดไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
สิ่งหนึ่งสำคัญก็คือเวลาเราใช้ชีวิตอยู่แล้วแล้วมีคนเห็นความดีของเราทำดีมีคนเห็นนะฮะขอบคุณมากสำหรับช่อง 5
รางวัลนี้ก็ ศิลปินจิตอาสาทำความดีเพื่อสังคมครับเพราะว่าพวกเรา ศิลปินทุกคนนะครับไปทำความดีกันช่วยเหลือพี่น้องเวลาลำบาก
สุดท้ายก็คือท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เห็นความดีหรือแบบรับชมผลงานของพวกเราทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทีมงานให้กับกองถ่ายทุกๆคนด้วยนะคะเพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของทีมงานที่สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ต้องขอบคุณบันเทิง5วาไรตี้มากๆเลยนะคะ
แล้วก็ดีใจมากกับรางวัลตัวนี้ที่เป็นบุคคลนำเรื่องของมูเตลู สู่ ชาวโลก
ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลในดวงใจนะคะที่แบบหลายๆคนโหวตให้ได้นะคะก็ขอบคุณที่ติดตามละครติดตามผลงานนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
คิดว่ารางวัลนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแล้วก็จะเตือนให้เราได้ทำความดีต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย้
และช่วงต่อไปนะคะไปพบกับกิจกรรมดีๆภาคประชาชนร่วมกันเทิดไทยองค์ราชันจัดกิจกรรมที่เวทีศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานไปรับชมกันเลย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนนะคะเอมี่
ครับแล้วก็หยอกครับ
ค่ะเราสองคนขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ
ใช่ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการประกวดแบบไอเดียสร้างสรรค์หนูน้อย แห่งแผ่นดินไทยนะครับ สื่อถึงความเป็นชาติไทยชุดไทยทุกแนว สามารถแต่งมาร่วมงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันนี้
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ
ครับผม
ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของพวกเราชาวไทยทุกคนค่ะ
ใช่ครับพี่เอมี ครับผม
ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และวันนี้เราก็ได้จัดงานนะคะ เทิดไท้องค์ราชัน
น้องเปาเปาหรือว่าน้องอาทิตยาสุ่มสายครับ
เขาไม่มี ความห่วงหา
เด็กหญิงสุธารัตน์ยอดทองคะหรือว่าน้องเปียกของเรานะครับ เด็กหญิงทันวิชากาบบัวไขหรือว่าน้องไข่มุกครับ เด็กชายสกุลวัฒน์รัตนภักดีหรือว่าน้องสกายของเรานั่นเองครับ
น้องสกาย
น้องมินตาส่วนอีกคนหนึ่งน้องเบค
พยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรัมย์
น้องปะวินและก็ปะริน เด็กหญิงณประพัฒน์ธรรมเนียมภักดีหรือว่าน้องแพนนี่ เด็กหญิงกิจชยาสาริกหรือว่าน้องขิมนะครับ
กิจชยาสาริก
น้องพิชามนเหลี่ยมเพชรหรือว่าน้องโนรา เด็กหญิงภัทรวดีเย็นเสมอหรือว่าน้องโฟวิวครับ
ฟวิล
เด็กหญิงพรพันษาขันทองหรือว่าน้องพันษานะครับ เด็กหญิงอัญชยาเทพสุขดีหรือว่าน้องอันอันนะครับ เด็กหญิงรินรดาสีหอมหรือว่าน้องปิงนะครับ
มีพระสอนให้เราทำดี
น้องณัฐฐาพรงามเลิศสิริชัยหรือว่าน้องตันหยง เด็กหญิงปะวนดีน้ำใจมั่นหรือว่าน้องนดีนะครับ เด็กหญิงรัชนกแป้นประโคนหรือว่าน้องแก้มนะครับ เด็กหญิงรสลินหน้างามหรือว่าน้องมิวสิกนะครับ เด็กหญิงโชติกาเรืองเสนาหรือว่าน้องวุ้นเส้นนะครับ
จักรีวงศ์ ทรงลำบากรัก
ชื่อน้องเฮิร์นครับ
รางวัลชมเชยอันดับที่ 5 ได้แก่ น้องวุ้นเส้นเด็กหญิงโชติกาเรืองเสนาค่ะ
น้องวุ้นเส้นครับ
น้องปิ๊งรินรดาสีหอมค่ะ
น้องปิงลิน
น้องเพนนี่ค่ะ
น้องเพนนี่ครับ
น้องสกายค่ะ
น้องสกาย
เด็กหญิงพิชามนเรียมเพชรน้องโนราค่ะ
น้องโนรา
รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 3 ได้แก่ เด็กหญิงรสลินนางามน้องมิวสิก รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 ได้แก่ น้องเปาเปาอาทิตยาสมสายค่ะ รางวัลชนะเลิศในวันนี้ กับงานเทิดไทยองค์ราชัน หนูน้อยผืนแผ่นดินไทย ได้แก่ เด็กหญิงพิชยา สาริกน้องคิมค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
ชอบบ้านรักสีค่ะ
ครับ โชว์ต่อไปจะเป็นโชว์ของครูบิ๊กนะครับเป็นศูนย์นันทนาการเขตดอนเมืองนะครับ ชื่อเพลงเทิดพระเกียรติขับนาบสะดุ้งนะครับฝึกสอนโดยคุณครูกรกลมลลานอกหรือว่าครูตีนะครับ รำเทิดพระเกียรติศรีโคตบูรณ์เชิญรับ รำเชิญพระขวัญนะครับ รำบายสีสู่ขวัญนะครับ ระบำเทพบันเทิง
ฉุยฉายถวายพระพรค่ะ
ฟ้อนอวยพรนะครับสำหรับทีมผู้สูงวัยครับ
กฤษดาพินิหารค่ะ
ครับทีม
ของทีมสูงวัย
สูงวัยใช่ครับ ลายแดนจิตอาสาครูฟิกลายแดนนะครับ รำอีสานนะครับจะเป็นของคุณครูแต่นะครับ ครูจุ๋มดารณีนะชื่อเพลงว่าใกล้รุ่ง เป็นรำกองยาวของครูแตง ไปเป็นของครูมดเป็นเพลงตำตำตำกับ ทีมบาสโลบชุมชนสิริสุขนะครับ จากโรงเรียนนครรังสิตรัตนโกสินทร์นะครับชื่อชุดการแสดงเสน่ห์วิถีลำน้ำเมืองปทุมนะครับ ขอแสดงความยินดีให้กับพี่มุกไข่มุกพันนารายณ์นะครับในการจัดงาน Global Award เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ และทำให้งานประสบความสำเร็จสวยงามรุ่ร่วงไปได้อย่างดีนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่มุกและรายการบันเทิง5วาไรตี้อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปนะครับขอบคุณมากนะครับพี่มุก วันวฤหาสไทย ดุชาตาวายชัยชัยโย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ
และขอปิดท้ายด้วยงานแถลงข่าวกิจกรรมดีๆ วิ่งปั่นรวมใจ อุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
การจัดแถลงข่าวโครงการวิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตประจำปี 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2568 โดยได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วยนายกิจชัยพยอมแย้ม ประธานอนุกรรมการพิจารณาและกำกับดูแลฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการ คุณเกศสุดาอัศวกิจพานิชรองประธานโครงการสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต คุณวรินทร์สุธรรมชาว เลขานุการโครงการก่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นายชันชัยบัวสวง ประธานสโมสรกีฬาจักรยาน จังหวัดนครราชสีมา ดร.ประทีป เลี้ยวไพรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท TPI จำกัด นายสุเมธจินดาวัฒน์ ที่ปรึกษา CSR Manager บริษัทลิทาจำกัด นายปรีชาลิ้มอั่ว ผู้จัดการทั่วไปบริษัท ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมาและคณะ เข้าร่วมแถลงข่าว และมีกิจกรรมเชิญชวนผู้ร่วมงานให้ทุกท่านยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพในความเสียสละ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจทหารกล้าทุกคน ด้วยเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ร้องโดยไอติม นักร้องกองดุริยางค์ทหารอากาศ พิธีมอบสิ่งของให้กับทหาร โดยมีตัวแทนแม่ทัพภาคที่ 2 และรองผู้ว่าเป็นผู้รับมอบ มูลค่า 56,744 บาท โดยคุณเกศสุดาอัศวกิจพานิช รองประธานโครงการเป็นผู้สนับสนุน มอบในนามกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจ อุทยานหลวงปู่มั่น โครงการดังกล่าวเป็นการจัดกิจกรรมวิ่งปั่นรวมใจเพื่อสร้างอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดสัมปตะวนาราม ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานคณะกรรมการโครงการ ได้มีการกำหนดให้จัดกิจกรรม วิ่งปั่นรวมใจอุทยานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์วัดสัมปตะวนาราม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในจังหวัดนครราชสีมา ส่งเสริมการออกกำลังกาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ส่งเสริมให้นักกีฬาจักรยานในจังหวัดนครราชสีมา ได้มีพื้นที่ในการแข่งขัน และเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินตามแนวทางการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ชิงโล่รางวัลเกียรติยศจากพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมจะแบ่งออกเป็นการเดินวิ่งและการปั่นจักรยาน โดยแบ่งการแข่งขันและกิจกรรมหลายประเภทอายุ อาทิประเภท VIP สามารถร่วมกิจกรรมได้ทุกประเภท วิ่งปั่นทุกระยะ ค่าสมัคร 1,000 บาทต่อท่าน ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ที่เว็บไซต์ www.letsthailand runbike และที่สโมสรกีฬาจักรยานจังหวัดนครราชสีมา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณกฤษชัย โทร 086 771 7779
เราพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายรายการบันเทิง5วาไรตี้ช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ